สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบปะกับบ่าวโทนครับ ในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องกะเดี๋ยว คลิปนี้นะครับ จะไป ติด สติกเกอร์นะครับ นี่ สติกเกอร์หลวงปู่หมุนครับ กับหลวงพ่อคูณ จะไปติดรถคันนี้ครับ ติดรถ น้องก้าวหน้าพารวยนะครับ ติดทั้ง ข้างนอกข้างในเลยครับพี่น้อง ให้ ประกาศให้โลกรู้ว่า รถคันนี้เป็นรถของ ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับ ติดเลยครับ เอาเป็นมุม มุมนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าติดมองนี้มันจะบังกระจก มองหลังครับ ติดมุมนี้นะครับ นี่ครับ หลวงปู่หมุนทิตะสีโลนะครับ วัดป่าหนองหล่มนะครับ เป็นสติกเกอร์ที่ออกโดยวัดป่าหนองหล่มนะครับ วัดป่าหนองหล่มก็คือวัดที่หลวงปู่หมุนจำพรรษาอยู่ระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ วัตถุมงคลหลายๆรุ่นนะครับ ของหลวงปู่หมุนได้จัดสร้างที่วัดป่าหนองหล่มนะครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิ หลวงปู่หมุนทิตสีโลมหาราโภปูเชมินะครับ นี่สติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่ติดด้าน นอกนะครับ ก็คือว่า เขาติดบอกไหนเขาก็จะเห็นแบบนั้นนะครับบ่าวโทนจะนำไปติด ด้านในนะครับ ในรถ ติดด้านในรถเลยนะครับ ป๊าดพี่น้อง หมดแรงครับหมดแรง หมดแรงมันเล่นข่อยแล้ว หมดแรงมันเล่นข่อยแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ สติกเกอร์ติดภายในนะครับ คือ ติดไว้ตรงนี้นะครับ บารมีหลวงปู่หมุนครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ค้าขายร่ำรวย หลวงปู่หมุนทิตสีโลครับ วัดบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ นะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิ หลวงปู่หมุนทิตสีโลมหาลาโภปูเชมิครับ นี่ ส่วนสติกเกอร์แผ่นนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์หลวงพ่อคูณนะครับแต่ว่าแผ่นนี้จะเป็นแบบ ติด ภายในแต่ว่ารูปของหลวงปู่จะ ออกไปโชว์ที่ด้านนอกนะครับ คือบ่าวโทนติดมุมนี้เนี่ยมันไม่บัง บ่บังทัศนีนะครับจะภาพในการมอง เวลาขี่รถไปมานะครับ คือแนมไปข้างหน้าก็ เห็นนะครับแนมซ้ายก็เห็นเพราะว่ามุมนี้คือ ต้องมองบนเท่านั้นนะครับถึงจะบังนะครับ ไม่บังนะครับตัวนี้ไม่บังแล้วก็ หลวงพ่อคูณก็จะติดมุม ด้านนู้นครับ แต่ว่ารูปของหลวงพ่อคูณเนี่ยจะออกไปโชว์อยู่ข้างนอกนะครับ นี่คือ สติกเกอร์นะครับวันนี้ที่จะติดรถ น้องก้าวหน้าพารวยนะครับ นี่ครับ เป็นสติกเกอร์หลวงพ่อคูณนะครับติดด้านในนะครับพี่น้อง แต่ว่ารูปหลวงปู่และก็ ตัวหนังสือจะโชว์ด้านนอกนะครับ นี่ จะเป็นคำว่าเหรียญเจริญพรล่าง เก้าหนึ่ง นะครับ บล็อกแรกเป็นสติกเกอร์เหรียญนะครับ วัดแจ้งนอกนะครับสองห้าห้าเจ็ด ยี่สิบปีเหรียญเจริญพรวัดแจ้งนอกนะครับนี่คือ สติกเกอร์หลวงพ่อคูณนะครับขอแค่มีหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทธโธ เหรียญเจริญพรล่างนะครับ แค่นี้ก็เป็นสิริมงคลแล้วครับพี่น้อง หลวงปู่หมุน หลวงพ่อคูณนะครับ หมุนเงินหมุนทองคำคูณ โชคลาภ มากมีนะครับ ส่วนพระที่ตอนนี้มีอยู่ในรถนะครับก็คือหลวงพ่อทวด หลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้คือ พระอาจารย์บุญหนุนได้ นำมา ให้มือไปเจิมรถนะครับ ก็คือจัดสร้างโดยวัดหนองคูนะครับนี่หลวงพ่อทวด หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับวัดช้างให้แต่จัดสร้างและปลุกเสกโดย พระอาจารย์บุญหนุนนะครับพี่น้อง ตอนนี้มีแค่นี้ครับเพราะว่าบ่าวโทนยังบ่ทันใด นิมนต์หลวงปู่หมุนนะครับบ่ว่าจะเป็นขนาดตั้งหน้ารถ หนึ่งจุดห้า นิ้วหรือว่าสามนิ้วนะครับบ่าวโทนยังบ่ทันได้ นิมนต์หลวงปู่ขึ้นรถนะครับตอนนี้มีแค่สติกเกอร์นะครับถือว่าเป็นมือดีอีกมือหนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง วันจันทร์เป็นวันเริ่มต้นนะครับ วันจันทร์ที่หนึ่งเป็นวันเริ่มต้น กรกฎานะครับก็คือว่าผ่านเคิงปีมาแล้วพี่น้องนี่คือครึ่งหลังของปีนะครับ เป็นมือสันวันดีอีกมือหนึ่งนะครับถือฤกษ์งามยามดีคือการเริ่มต้น ที่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจนะครับสติกเกอร์ แบบนี้นะครับ ที่วัดบ้านจานมีนะครับ ผู้ใดสนใจอยากได้ไปติดรถที่วัดบ้านจานมีนะครับ บ่าวโทนขอแค่ค่าส่งครับ ที่วัดเพิ่นให้บูชาอยู่ที่แผ่นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แผ่นละหนึ่งร้อยบาท ผู้ใดสนใจอยากได้ก็ทักมาหาบ่าวโทนนะครับบ่าวโทนมีโอกาสไปวัดจะบูชามาส่งให้นะครับ แผ่นละหนึ่งร้อยนะครับ ค่าจัดส่งก็คือบ่าวโทนขอครั้งละห้าสิบบาทนะครับ ค่าจัดส่งครั้งละห้าสิบบาท เดี๋ยวบ่าวโทนจะเป็นธุระจัดการให้นะครับ นี่อ่ะถือว่าเริ่มต้นแล้วครับสำหรับน้องก้าวหน้าพารวยนะครับ ให้โชคให้มานสุภูสุคนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์เก็บเก้าอี้ก่อนครับ นี่ ป้ายแดงนะครับ จะมาหรือไม่มาจะให้โชคหรือยังไงรอติดตามคำนี้หูเรื่องครับ ห้าหนึ่งหกแปดนะครับ ทะเบียนป้ายแดงน้องก้าวหน้าพารวยนะครับ ห้าหนึ่งหกแปด อ่ารอติดตามครับพี่น้อง คลิปต่อไปบ่าวโทนสีนำเสนอ เรื่องอีหยังรอติดตามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สมีสักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์เก็บเก้าอี้ส่งวัดครับ นี่มาแล้ว ทีมงานคุณภาพครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เก้าอี้ว่าจะเอาไว้ตรงนี้เลย แต่ว่าโต๊ะเอากลับวัดกับหม้อ เพราะว่าเก้าอี้วันที่สิบสามเราก็จะมาทำบุญ
วันที่สิบสามจะเป็นจะจัดงานวันเกิดน้องอยู่ เดี๋ยวเก้าอี้เอาไว้ตั้งไว้ข้างๆก็ได้
ออกมาแม่เอาแต่เก้าอี้
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ